สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชัญญา ภูสิริ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เลขที่ 18 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิยา คำสิงห์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7เลขที่ 20 ค่ะ
วิธีการอ่านชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอน 1. การเรียกชื่อสามัญ ใช้เรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์ที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก และโครงสร้างโมเลกุลเป็นแบบง่ายๆ ไม่มีหลักเกณฑ์แน่นอน เช่น กรดฟอร์มิก กรดแอซิติก ซึ่งการเรียกชื่อสามัญจะตั้งชื่อตามแหล่งกำเนิดของสารประกอบ หรือตามชื่อของผู้ค้นพบ เมื่อการค้นพบสารประกอบอินทรีย์มากขึ้นเรื่อยๆ การเรียกชื่อสามัญอาจทำให้เกิดความสับสน 2. การเรียกชื่อระบบ IUPAC เป็นระบบการเรียกชื่อสารประกอบที่นักเคมีได้จัดระบบขึ้นในปี พ.ศ. 2237 เรียกระบบนี้ว่า International Union of Pure and Applied Chemistry หรือ IUPAC จะเรียกตามจำนวนอะตอมโดยใช้จำนวนนับในภาษากรีก ซึ่งประกอบด้วย 3 ส่วน คือ ส่วนที่ 1 โครงสร้างหลัก ส่วนที่ 2 คำลงท้าย ส่วนที่ 3 คำนำหน้า 1. โครงสร้างหลัก เป็นส่วนที่แสดงลักษณะโครงสร้างหลักของคาร์บอนที่ต่อกันเป็นสายยาวที่สุด การเรียกชื่อโครงสร้างหลักจะเรียกตามจำนวนอะตอมของคาร์บอนที่ต่อกันเป็นสายยาวที่สุด โดยกำหนดการเรียกชื่อดังนี้
1 เมท 2 เอท 3 โพร 4 บิวต์ 5 เพน 6 เฮก 7 เฮป 8 ออก 9 โนน 10 เดค
ท้าย เป็นส่วนที่เติมท้ายชื่อของโครงสร้างหลักเพื่อแสดงว่าสารประกอบอินทรีย์นั้นมีสารประกอบประเภทใด คำลงท้ายจะบอกให้ทราบถึงชนิดของหมู่ฟังก์ชัน เช่น แอลเคน ลงท้ายด้วย ane หรือแอลกอฮอล์ลงท้ายด้วย ol เป็นต้น 3. คำนำหน้า เป็นส่วนที่เติมหน้าชื่อของโครงสร้างหลัก จะบอกให้ทราบว่าในโครงสร้างหลักมีหมู่ฟังก์ชันอะตอมหรือกลุ่มอะตอมใดมาเกาะบ้าง กี่หมู่ และอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งใดในโครงสร้างหลัก การบอกตำแหน่งของส่วนที่มาเกาะให้ใช้เป็นตัวเลขที่น้อยที่สุด 3.2 ประเภทของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มดังนี้ 1. อะลิฟาติกไฮโดรคาร์บอน หมายถึงสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ภายในโมเลกุลมีอะตอมของคาร์บอนต่อกันเป็นลูกโซ่ ในลักษณะปลายเปิด ซึ่งอาจเป็นโซ่ตรงหรือโซ่ที่มีกิ่งก้านสาขา และพันธะระหว่างคาร์บอนอะตอมอาจเป็นพันธะเดี่ยว พันธะคู่ หรือพันธะสาม หรือมีพันธะมากกว่าหนึ่งชนิดผสมกันก็ได้ อะลิฟาติกไฮโดรคาร์บอนแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภท
1.1 แอลเคน 1.2 แอลคีน 1.3 แอลไคน์
2. อะลิไซคลิกไฮโดรคาร์บอน หมายถึงสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่โซ่ของคาร์บอนต่อกันเป็นวง เช่น
ไซโคลแอลเคน ไซโคลแอลคีน และไซโคลแอลไคน์ ตัวอย่างเช่น ไซโคลบิวเทน ไซโคลโพรพีน ไซโคลออคไทน์
3. อะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน คือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่คาร์บอนต่อกันเป็นวง พันธะระหว่างคาร์บอนอะตอมที่ต่อกันเป็นวงมีความยาวพันธะอยู่ระหว่างพันธะเดี่ยวกับพันธะคู่ และมีความยาวพันธะเท่ากัน